เด้อ
เอามาเลยเอา
เออ เอารายงานตัวซะก่อนก่อนสิแสดง
รายงานตัว
เออ
วางไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายบอก
เอา
หนูตัวละ
สิ เออหนูเออ
หนูตัวละ
อันหนูอายุสิบเจ็ดปีสองความสามารถ
เออโซ่ความสามารถที่เจ็ด
เออ
เอา
ปี
สิล่ำเตยได้บ้าน
เออเอา
อ้าบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเด้อ
เออ เอาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด
เออโซ่ความสามารถ คุณยาย
ยังก็เฮ็ดเท่าแล้วละ
เอา
โอ้ยจังว่าน้องชายคันจบจบแล้วแม่นคืออายคันงามงามคืออายสั่งบ่ไป เกิดกรรมน้องเหี่ยวคำกำบันน้องอยู่สั่งมาเกิดหลับหลอนสั่งมานอนหลับดีสั่งมาเกิด
เออ
อยู่พี่ปันตาน้องก็ส่องบ่เห็น
เมื่อย
เมียน้ำน้องสิเมียน้ำนี่แม่นน้องบ่คันเป็นเมื่อน้ำน้องนี่ค่ารถน้องบ่ให้เสีย
เออ
ค่าเรือน้องบ่ให้จ้างสิตาย เป็นสร้างเอราวันให้อายกี่ตายเป็นรถเจ็บสีค่าอายกี่เบีย
ตาย
ตายแล้วเมื่อย
อานานวลหนาโอ้ยเมื่อยเมื่อย
เมื่อย โอ้
เอามาจบก่อนแล้วเร็ว
ย หน้าแล้ว
จบบ่
หน้าแล้ว
ว้า
เอาอีก
เอาเอาไม่บ่
เรียกเตี้ย
หน้านวดหน้านั่นเอียง
แล้วแต่
เอาต่อเอาต่อ
เออ
เสียงดี
เอาไหมเอาไหมมันเมื่อย
เออเอาไว้เอาไว้สัตว์เอาไว้
เอามันเมื่อยเออ เอาเศร้าเมื่อยซะก่อนเป๊กน้ำ
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้
เอากินน้ำก่อนโอ้ย
โอ้ ยดีแหละ
โอ้ย เอ็นดูคัก
อย่าดูเลย
เออเอ็นดู
เออเอา
โอ้ยสั่นเบิดละพี่น้องเอ้ยสั่นเบิดแล้ว
เออเอาเด้อ เอาเด้อ มันอายุหน่อยมันเมื่อย
เออ
อายุหน่อยปอดบ่ทันน่ะแข็งแรง
เออ
สมอนหน่อยสายหลัก
สมอนสมอนพรสมอนพร
โอ้ยมีไง
โอ้ยกันห้าบ่จบกันบ่จบก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน อันกำลังบ่ทันถึงมันเด็กน้อยอยู่
เออกำลังมาถึงอืม
อายุหัวตาขึ้นไม่กำลังสิเริ่มมันก็เลยเมื่อย
เออ เออเออมันมา
มันจะเริ่มล่ำ
เออคน
หันใจก่อนเด้อเอาเริ่มต้นไหมนะพี่น้องเนาะ
เออ
โอ้จังว่าน้อยชายขันจบจบที่แม่นคืออาย
อืม
งามงามนี่แม่นคืออายสั่งบ่ไป เกิดกรรมน้องเหี่ยวคำกำบ้านน้องอยู่สั่งมาเกิดรับร้อนสั่งมานอนหลับดีสั่งมาเกิด
เออ
อยู่ที่บนตาน้องก็ส่องบ่เห็นเจ้าสิเมียน้ำน้องสิเมียน้ำน้องบ่เมียน้ำน้องนี่ค่ารถนี่บ่ให้เสีย
เออ
ค่าเลี้ยน้องบ่ให้จ้าง
พอแล้ว
ตายเป็นสร้างเอราวันให้อายขี่ตายเป็นรถแท็กซี่สิพาอายเม่นขี้เมียสั่นดอกนานี่นวลนา
เออ
อังตาผู้ซักที่ลี
เออ
อังตาผู้ซักที่ลีเมีย
โอ้ย เมื่อยหลาย หายใจซะก่อน
เอาสิเจียก
ยังเมียยังเออ
ตัดบ่
หอดเมียหอดเมียเอาหอดเมีย
เออฮอดเบี้ย
มันเมียบ่
เมียหยังเอาเออหอดเมียเอา
เอ้ยอย่าฝ่าเด้อพี่น้องเลยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้ยค่อยเมีย
กันว่าใจผู้ชายนี้
เออ
คือกันกับตาหางขั้นเม่นทิมใจน้ำไหลเข้าก็เม่นคู่ตั้งขันช่างใจ
เออ
ยิ่งนี้ล่ะคือหินนับคืนขันเม่นทิมใจน้ำจมพิงเม่นบ่คู่สันดอกทานหวนนะ
เออ
ตั้งตาละผู้สักไทยใน
เออ
ตั้งตาละผู้สักไทยใน เป็นของไผก็สินำไปมากกินเพราะอ้างสินำไปเมียนสินำสิวนสิเวียนจนได้จนได้
ตายตายตายกัน
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้ย ตายละดิหายใจบ่ทันละดิพี่น้องเอ้ย
เมื่อย เมื่อยเดี๋ยวชิเจ็ดเอาชิเจ็ด
เออคุณน่ะโอ้ยดนตรีมันจบปึ้งไหนก่อนแต่แดนแต่แต่แดนแต่แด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 แ
ว้า เส้นเย็ดเส้นเย็ด
เอาฟังสักกัน
ด
เสื้อส่งเย็ด
โอ้ยสินกระลุดโอ้ยผู้สาว
สินยาสินยา
สินกระเฮียบัด